หนึ่งวิธีเอาชนะโชคชะตาจากหนังสือเล่มนี้นะคะ สามสิบ วิธีเอาชนะโชคชะตาของอาจารย์บัณฑิต อึ้งรังษีค่ะ วิธีที่สี่ จงเคารพกฎแห่งเหตุและผล กฎพ่อแห่งโชคลาภ คนตื้นๆเชื่อในเรื่องโชคลาง คนฉลาดและเข้มแข็งเชื่อในเรื่องเหตุและผล คนที่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตมากๆ หรือที่เราเรียกกันว่าโชคดี เป็นคนที่เข้าใจเคารพและปฏิบัติตามความจริงของโลกที่ว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นโดยมีเหตุมีผล สำหรับผลทุกอย่างจะมีสาเหตุที่แน่นอน สรุปแล้วผลและเหตุมีความเกี่ยวเนื่องกันเสมอ มีอย่างหนึ่งโดยไม่มีอีกอย่างหนึ่งไม่ได้ ถ้าผลของคุณตอนนี้ไม่ดี หรือคนทั่วไปเรียกว่าโชคไม่ดี ก็เป็นเพราะเหตุไม่ดี ถ้าคุณเปลี่ยนเหตุให้ดีขึ้น ผลของคุณก็จะดีขึ้นเท่ากับโชคดี ภาษากฎนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า The Law of Cause and Effect อริสโตเติล นักบาทนักปราชญ์เอกของโลกในสมัยกว่า สองพัน ปีที่แล้ว เป็นผู้ริเริ่มสั่งสอนกฎนี้ ในช่วงยุคที่คนกราบไหว้บูชาภูเขา หิน ต้นไม้ ดินฟ้าอากาศ และสิ่งไร้สาระอื่นๆ ท่านได้กล่าวว่า การกระทำหรือเหตุทุกอย่าง จะมีผลตามมา ไม่ว่าเราจะเห็นมันหรือไม่ และไม่ว่าเราจะชอบมันหรือไม่ก็ตาม กฎนี้เป็นรากฐานของความคิดและปรัชญาตะวันตกมาจนถึงทุกวันนี้ ทำไมกฎนี้จึงสำคัญนักหนาถึงขนาดเป็นกฎพ่อของโชคลาภ เพราะความเข้าใจในกฎสำคัญนี้จะเปลี่ยนความคิดของคุณเกี่ยวกับโชค เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภอย่างสิ้นเชิง เพราะโชคไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดแบบสุ่มสี่สุ่มห้า อะไรที่เกิดขึ้นกับเราจะเป็นผลบางอย่างจากการกระทำหรือความคิดของเรา ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม เช่นการที่เราโชคร้าย ในตอนนี้อาจเกิดจากการที่เราไปสร้างศัตรูไว้โดยไม่รู้ตัว หรือการที่ไม่ได้เตรียมพร้อมอย่างดีสำหรับงานสำคัญ ข้อปฏิบัติ ถ้าอยากได้ผลหรือโชคที่ต่างไป ก็ต้องเปลี่ยนเหตุหรือการกระทำและความคิดของเรา บางทีสาเหตุนั้นอาจไม่ชัดเจน เราอาจจะไม่ทราบหรือไม่เข้าใจในตอนนี้ แต่แน่นอนมันต้องมีสาเหตุ หน้าที่ของคุณคือหาสาเหตุนั้น คนที่บ่นว่าตนเองโชคร้าย แต่ก็ยังคงทำสิ่งเดิมๆ โดยหวังว่าผลมันจะเปลี่ยนไป เขากำลังฝ่าฝืนกฎที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้